อ่ะ New Holland ที ที สี่สิบห้า นะ คันนี้นะครับไม่ใช่พระเอกนะครับ แต่ก็โดนใจใครหลายคนนะครับ ด้วยค่าตัว สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ เป็น FC กาฬสินธุ์นะครับ ก็ขอบพระคุณ FC กาฬสินธุ์มากๆนะครับ วันนี้ส่งรถหลายเที่ยวหน่อยนะครับ ก็คันนี้คันที่ สี่ แล้วครับ คันที่ สี่ ของวันแล้วครับ เป็นคันค่ำเลยนะครับ ก็ขึ้นรถค่ำหน่อยนะ ขออภัย FC กาฬสินธุ์มากๆนะครับ เกือบไม่ได้อัพคลิปให้ดูนะครับ ก็ <laughs> ขอบพระคุณ FC กาฬสินธุ์นะครับอยากได้ New Holland สวยๆนะ โทรหาเซลล์ได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือ สอง เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ มีให้เลือกมากกว่าร้อยคันคูโบต้า ยันมา นิวฮอลแลนด์ จอห์นเดียร์อ่ะอยากได้สวยขนาดไหน อยากได้ประมาณไหน โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยอ่ะขายแบบมืดๆนะครับ ใครโทรมาใครสนใจให้โทรได้เลยนะครับ ที ที สองจุดห้าศูนย์ สามแสนสองหมื่น บาท มีส่วนลดให้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เลย <laughs> จะลดให้เยอะๆเลยนะครับ ลูกค้าไม่ไกลมาก รับประกันให้ว่าลดเยอะนะครับ อ่ะหรือไม่ก็อีกหนึ่งคันนะครับ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ มีส่วนลดให้ สองหมื่น นะ ถ้าส่งไม่ไกลมาก เดี๋ยวมีรถตามให้อีกนะครับอ่ะ ที ที สามจุดสี่ศูนย์ ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะ มีให้เลือกหลายคันเลยนะครับอ่ะจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ มีให้เลือก หนึ่ง คันนะครับอ่ะราคาก็ถือว่าไม่แรงนะครับ อ่า ไม่แรงอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอช พี นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนสามหมื่น บาท ตัวธรรมดาเริ่มต้นที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ใครสนใจ ใครอยากได้ให้โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยอ่ะรถมืดๆค่ำค่ำมืดๆนะ ใครสนใจคันไหน อยากได้คันไหนคูโบต้ายันมาให้โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับอ่ะขอบพระคุณ FC ขอบพระคุณลูกค้าทั้ง สี่ ท่านที่เซลล์อ้วนไปส่งวันนี้ ขอบพระคุณ FC อ่าที่เข้ามาจองรถวันนี้อีกหลายท่านนะครับ อ่ะรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ